สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวัน วันนี้วันอะไร <laughs> วันอังคารที่สองนะคะ สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาพบกับช่อง ไดอารี่ อุมารินทร์ สตอรี่ อุมารินทร์นะคะ มาพบกับแนวทางฮานอยนะคะ ก่อนอื่นใครที่ติดตามแนวทางลาวแล้วก็ รัฐบาลนะคะ ก็ใครตามก็ ยินดีด้วยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลยรัฐบาลไทย แล้วก็ มาลาวนะคะ ลาวแปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะ เสียดายเลขทูปเลขทูปที่แอดไปสักการะบูชาพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเนาะเลขทูปให้ อ่าพ่อปู่ให้นะเก้าสี่สองนะคะเก้าสี่สองแต่แอดไม่ได้ลงให้เนาะกลัว เลขมันเยอะกลัวทุกคนสับสนนะคะแอดก็เลยไม่ได้ลงให้เนาะ แอดก็ไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> พูดมาแล้วเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ ทั้งลาวทั้งรัฐบาลไทยเนาะ โอเค เรามาดูฮานอยดีกว่าค่ะฮานอยฮานอยนี่ก็เข้ายากนะคะเข้ายากมากๆนะคะ มาดูเมื่อวานนะคะเมื่อวานแอดให้ฮานอยไปเลขเด่นอืม ตัวไหนเนาะ เก้าหนึ่งสี่แปดสามเก้านะคะตัวเด่นเมื่อวานใช่ไหม ใช่เก้าหนึ่งสี่แปดสามเก้าวิ่งรูดแปดกับสามฟันสามนะคะเมื่อวานเขาเข้าแค่รอบ รอบเฉพาะกิจรอบเดียวนะคะแปดหนึ่งหนึ่งแปดอ๋อ นอกนั้นก็หลุดนะคะแอดก็กราบขออภัยด้วยเด้ออ่ามาดูของวันนี้นะคะวันนี้ตัวเด่น ก็จะ สี่ หก เก้า สามแปดสี่นะคะวิ่งลูด วิ่งลูดอ่าสามกับแปดนะคะวิ่งลูดสามกับแปด จับวินในตารางนะคะสามหกหกสาม สามแปดแปดสาม อ่าแปด เก้าเก้าแปดหกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก สี่หกหกสี่ สี่สามสามสี่แล้วก็แปดสี่สี่แปดกันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ล อืม กันเบิ้ลสี่สี่นะคะกันเบิ้ลสี่สี่ มีตัวไหนอีก อืมเบิ้ลก็มีเยอะเนาะวันนี้ สี่สี่เก้าเก้านะคะแล้วก็ อืม เจ็ดเจ็ดจะมีศูนย์ศูนย์ด้วยนะคะศูนย์ศูนย์แอดไม่ลงให้นะเดี๋ยวมันหลายตัว นี่จะมีหกหกก็ได้นะ โอเคเลขเด่นวันนี้ของฮานอยนะคะหกสี่เก้าสามแปดสี่วิ่งรูดสามกับแปด วันนี้แอดให้ฟันแปดนะคะฟันแปด อืมจะเป็นในตารางนะคะสามหกหกสาม สามแปดแปดสาม แปดเก้าเก้าแปดแล้วก็หกแปดแปดหกนะคะแอด เน้นจับวินในตาราง เน้นจับวินในตารางนะคะทุกคน อ่า ตัวที่แอดไม่ได้เอามาวันนี้ก็จะมี สามเก้าเก้าสาม แล้วก็ เก้าสี่สี่เก้า นะคะ ทุกคนก็จับวินได้เลยเด้อ นะคะ ฮานอยเล่นยากไม่ต้องเล่นนะคะทุกคน แอดให้ ถ้าอันไหนที่ ที่เข้ายากแอดไม่อยากให้เล่นเลยนะคะ เราก็ไปลุ้นตัวอื่นเนาะ เหมือนดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์เมื่อเช้า เมื่อเช้าดาวโจนส์แอดให้ไป ดาวโจนส์รอบ วี ไอ พี เนาะ แอดให้ไปตัวเด่น สี่หกเก้าสามแปดสี่ นะคะ วิ่งรูดสามกับเก้าฟันสามเนาะ เมื่อวานเขาเก้าสาม เขาเข้า อ่า ตัวไหนนะ เจ็ดเก้าศูนย์ นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อ ตัววิ่งรูดน่ะ ดาวโจนส์รอบ วี ไอ พี เนาะ ล่าง เก้าสามสามเก้า บน เก้าศูนย์ นะคะ ส่วน ดาวโจนส์รอบ รอบปกตินะคะ แอดลง ตัววิ่งรูดผิดปกติแอดจะลงที่วิ่งรูดสี่กับศูนย์นะคะ ที่ตัวเด่นแอดให้ไป ตัวเด่นแอดให้ไป ห้าเจ็ดศูนย์สี่เก้าห้านะคะ วิ่งรูดสี่กับศูนย์เนาะปกติ แต่นี่แอดไปลงผิดนะคะ เขาเข้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ ในตาราง โอเค พูดยาวไป <laughs> พูดเรื่องทำฮานอยแต่พูด เรื่องอื่นนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อ ทำ ไปแล้วจ้า